เอาค่ะเสิร์ฟก่อนเลยค่ะณัฐนิชา ของหลังลูกนี้ตีมายังดึงไว้ได้นะคะ โยนข้ามมาให้มอลังสิต หัวเสาซัดมาติดบล็อกค่ะ เปลี่ยนมาสามเมตรยังติดบล็อก ตีมาอีกทีนึงวางมาด้านหลังติดอัชราพรนะคะ ชาชุออนตีฉลับบล็อกออกข้างไปค่ะเป็น PEA- ศรีสะเกษขึ้นนำก่อนค่ะ หนึ่งศูนย์ ชาชุออนจากสามเมตรค่ะยังดึงไว้ได้ ธัญพรตีข้ามมาก่อน โอ้โห ใช่ปะตียากค่ะชราพร โอ้โหลูกนี้ค่ะปลื้มจิตถิ่นขาวค่ะ โอ้บอลแรก หล่นมาที่มอรังสิต ตีใส่เลยค่ะ ลิศรา ชัชชุออนเคาะโอ้โหดูค่ะเคาะมาเป็นแต้มด้วย บอลสั้น ยังดึงไว้ได้ ชัชชุออน แก้ไขข้ามมานะคะได้สวนคืนนี่ค่ะตีตีสู้เลยค่ะวลิศรา โอ้โหเสิร์ฟมาเปิดได้ตรงนี้สามเมตรติดบล็อก ยังรองทันค่ะมอรังสิตฟาดไปทีก็ยังติดบล็อกค่ะ เปลี่ยนมาที่กัญญารัตน์ โอ้ยังดึงได้ค่ะแล้วบอลสั้น รองทันค่ะมอรังสิต มาจากสามเมตรอีกทียังเหนียวค่ะพีเอฟโอ้ให้ปลื้มจิตเรียบร้อยค่ะ ธัญพร เสิร์ฟไปทางชลพรนะคะ ปลื้มจิตต้องแก้ค่ะบอลสั้นเราเนตีส่วนคืนตีโอ้โห สามไมทีฉลับโลกไปค่ะโอ้โห มาอีกทีค่ะเบอร์โซของปื้มจิต แดนหลังลูกนี้ ดึงออกมาได้ค่ะ สามเมตรวางคืนไปก่อนล้นแล้วซ้ำค่ะติดบล็อกค่ะทัดดาวจังหวะซ้ำ ชัชออนเรียกแล้วค่ะแต่ ยัดมาติดบล็อก แดนหลังพิมพิชยาโอ้ยังไวค่ะรุจิสยา สามเมตรธยพรโอ้โหเคาะมาเบาไปหน่อยค่ะติดบล็อกทัดดาว แต่ว่า พี เอ เนี่ยขึ้นเป็น set point ไปแล้วค่ะ โอ้โหเสิร์ฟมาดีแล้วบอลสั้นแตะมายังไวนะคะ ตีสวยมาติดบล็อกโอ้โหไม่พ้นบล็อกทัดดาวอีกแล้วค่ะ ในเซตแรกก็เป็นทาง PEA- ศรีสะเกษชนะไปก่อนนะคะยี่สิบห้าต่อสิบหกคะแนนขึ้น เอาค่ะเริ่มเกมค่ะเกลลินเสิร์ฟ ซัดนะคะอาจารย์พรโอ้โห มาสวยแล้วยกมาข้างหลังโอ้โหพยายามตีเข้าในเนี่ย ไปเจอบล็อกของปื้มจิตค่ะ ปื้มจิตโอ้โหคราวนี้แก้ตัวได้ค่ะ เจ็ดเท่าค่ะตอนนี้โอ้ยเสิร์ฟ เอสเกือบเอส แก่ข้ามาเอามาโอ้ยังรองไว้ได้ ปื้มจิต ไหลตรงนั้นติดบล็อก ออกมายัดมาในบล็อกแล้วสวนเร็วค่ะวริศลา ยังทันค่ะพีเอให้ออนุมาตีฉลับบล็อกลงไปค่ะโอ้ เสิร์ฟของวรัตยา โอ้ ติดบล็อกค่ะ เปลี่ยนมาที่พิมพิชยาตีฉลับบล็อกออกไป พิมจิตเสิร์ฟค่ะ ไม่เข้าจุดเท่าไหร่ค่ะลูกนี้ ตีวางมา ปัดมาติดบล็อกหูยังเกี่ยวไว้ได้ ออนุมาแล้ว <laughs> ตีพลิกตะข่ายออกไปค่ะ ตีมาเก็บไปได้ โอ้โหเซตมาลูกนี้เอาอาจจะได้สวนแล้วค่ะวลิศลาเขาไม่ถนัดแต่ยังไวนะคะพี่เอออกมาตีตรงเลยค่ะ โอ้โหบอลแรกไม่เข้าค่ะ ตีแก้ข้ามมา ยกมาข้างหลังตีฉลับล็อกออกไปค่ะพิพิชยา ธัญพรลูกนี้ยังเหนียวค่ะ กติกาวางไปก่อนธัญพรตีสวนคืนยังดึงไว้ได้ค่ะ แต่หยอดมาค่ะยังเหนียวนะคะมอรังสิตธัญพรซ้ำอีกที เก็บได้ ตรงนี้ได้ซัดหนักค่ะกติกา แล้วแตะมาบอลสามเอาข้ามมาได้ค่ะมอรังสิต ยกให้ปลื้มจิตไหลลูกนี้เก็บทันกับมอรังสิตหยอดคืน ยังเหนียวค่ะพิมพิชยา บุกอีกทีนะคะทางมอรังสิตบอลสั้นไม่เต็มมือโอ้โหแล้วเป็นแต้มค่ะชนิพร บอลแรกเข้าปลื้มจิตนี่ค่ะบอลสั้นจบเลยค่ะ ก็เป็นทาง PEA- ศรีสะเกษที่เอาชนะไปได้ในเซตที่สอง ยี่สิบห้า ยี่สิบสองนำสองต่อศูนย์ค่ะ เอา มาเซตมาลูกนี้ ตีมาฉลับล็อกลงนะคะออกขออภัยค่ะฉลับล็อกออกไปค่ะ สี่ต่อสองค่ะ ตีฉลับมายังเก็บไปทันนะคะชาชวน พิมพิชยาวางมาลึก โอ้วางขึ้นมาเหมือนกันค่ะมอรังสิต อัชราพรโอ้โหลูกนี้แรงไปค่ะหลุดออกหลัง บอลสั้นเกี่ยวไว้ได้นะคะ สามเมตรตีมายังเหนียวค่ะพีเอแต่บอลออกข้างไปหน่อยอัชราพรแก้ข้ามไปก่อน ยกมาลูกนี้ธัญพรสู้เลยค่ะแต่ว่าติดบล็อกแล้วโอ้โหจังหวะรองเข้ากันไม่ทันค่ะ แปดต่อห้านะคะ แต่ยอด ยังเก็บไปได้ค่ะ ซัดมาอีกทีนึงยังเหนียวนะคะเรามาจากสามเมตรค่ะชัชวร รองทันค่ะมอรังสิต สู้มาอีกทีนึงเกี่ยวได้ ตั้งมาลูกนี้อัชรพรตีสวนคืนแล้วโอ้โหไป ตีใส่ธัญพรด้วยค่ะ หัตถยาเสิร์ฟ บอลสั้น เนี่ยค่ะทำได้สวยค่ะเอาคืนได้เหมือนกันนะโดยชุลิพร สิบเก้าต่อเก้าค่ะ ซัดมา ยังร้องได้ ลูกนี้ต้องแก้ไปก่อน เอาค่ะพีเอ โอ้โหตั้งล้น อ้าวซ้ำมายัง อยู่ที่พีเอมีวิทยาแตะยอด แก้ข้ามมาได้ค่ะมอรังสิต ให้ทัดดาวค่ะที่เรียบเอ่อน่าจะ เป็นแต้มของ พี เอ แล้วค่ะ โอ้ติดบล็อกนะคะ ซ้ำมาอีกทีนึงเอดึงไว้ได้ค่ะ แก่ข้ามมายังรองกันทัน โอ้ลูกนี้หลุดออกหลังไปไกลเลยค่ะ ยกโค้งหลัง ตีมายังดึงไว้ได้ ตั้งมาให้พิมพิชยา หลุดไปไกลแล้วค่ะคราวนี้ เสิร์ฟหลุดออกหลังไปก็เรียบร้อยค่ะเป็น PEA- ศรีสะเกษชนะไปในเซตที่สาม ยี่สิบห้า สิบสาม นะคะ